아, 딱요. 딱요.
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สนามบินนะ ตื่นแต่เช้า มีเที่ยวบินบินกลับไทย พวกเราก็นั่งแท็กซี่มาที่สนามบินมาถึงเช็คอินผ่านตม.เรียบร้อยแล้ว ก็มาเล่นที่สนามเด็กเล่นแป๊บหนึ่ง พอได้เวลาก็ขึ้นเครื่อง
야, 반짝반짝 빛나 반짝 반짝핑 빛나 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 반짝 핑 빛나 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 반짝핑 빛 나 빛 나
ใครนั่งริมหน้าต่างใครนั่งริมหน้าต่าง
진라면
เยซอนหรือว่ายานะ
ตลอดเวลา 5 ชั่วโมงกว่าเกือบ 6 ชั่วโมง เยนาก็หลับปุ๋ย ส่วนเยโซนนั้นก็กินกินอย่างเดียวเลย พอถึงปุ๊บเช็คอินเรียบร้อยแล้วเอากระเป๋าเก็บเรียบร้อยแล้ว วันนั้นมีตลาดนัดเป็นวันสุดท้ายพอดีนะ พวกเราก็เลยรีบลงมาเดินดูของกิน บังเอิญมาเจอไอ้ตัวทอดเนี่ย สองคนนี้เอามา อันนี้มันกินได้ด้วยเหรอ
이게 이걸 먹는다고?
뭐 야, 엄마?
대 박.
이거 먹을래?
아니, 안 먹어봐. 와, 깜짝이야. 양미, 양미. 한꺼번에 다 먹자. 어떤 아이스크림이야?
วันรุ่งขึ้นเยซนกำลังหลับปุ๋ยอยู่นะ แต่ว่าเยนาตื่นเช้ามาก ลุกขึ้นมามาทำอะไรรู้ไหมมาทำการบ้าน เยนาเอาการบ้านมาด้วยนะ คิดดู จากนั้นก็ลงมาทานอาหารเช้า
엄마 오늘은 코코넛 아이스크림 안 나왔어.
ใช่ ระวังหยดใส่เสื้อนะ
엄마 오레오 쿠키
อาหารที่โรงแรมอร่อยมาก เติม 2 รอบ 3 รอบเลยนะ หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มีเวลาทำนู่นทำนี่นิดหน่อยไปซื้อของที่เซเว่นเตรียมไปต่างจังหวัด ตอนที่อยู่บนรถตู้ 2 คนเนี่ยก็จะหลับปุ๋ย
สอง
ตื่นก่อนที่จะมาถึงบ้านแป๊บนึงพอมาถึงชีวิตเดิมๆต่างจังหวัดก็มี
ไป
말도 안
เพื่อนที่เคยเล่นกันทุกครั้งมาเจอกันก็เล่นกัน แล้วก็ชีวิตต่างจังหวัดอะเนาะมันก็ไม่มีอะไรหรูหราอยู่แบบบ้านๆทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆปลูกต้นไม้เอาเม็ดผักมาจาก
อะไร 동영 상 เอาเมื่อกี้เห็นโชว์อะไร
해
เกาหลีด้วย
바라기,
อืม
시금
อืม
แครอท
แครอท
แล้วก็ 야
หลังจากปลูกเมล็ดผักเสร็จเรียบร้อย ก็มานั่งดูการ์ตูนต่อ เดี๋ยวจะต้องหาอะไรมาให้ทำละ คิดอย่างนี้ก็คือโทรสั่งให้เขามาส่งทราย พอได้ทรายมากองหนึ่งสั่งประมาณ 4 คิวนะสองคนนี้ก็เล่นเล่นจากยอดแหลมๆ มันก็ไหลบานไปหมดแล้ว เล่นสนุกมากว่างั้นต้องคอยเกลี่ยให้มันเข้าที่ทุกวันทุกวัน ที่เห็นนั่งเปเล่นกันสองคนนั้นเป็นหน้าบ้านของพี่ข้างบ้าน บ้านอยู่ติดกันก็ไปเล่นวันเลย เพราะว่ามันมีต้นมะขามต้นใหญ่ๆ ตอนกลางวันอากาศมันก็จะเย็นเย็นกว่าอยู่ในบ้านแหละ ทุกคนเห็นทรายที่กองนั้นไหม เด็กๆเล่นกันจนบานหมดแล้วอะแล้วเด็กที่เห็นเยอะๆนี่เป็นเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านนะ
ข้างในก่อนไปดูปลาก่อน
ใส่รองเท้านี้แล้ว ดึงยาก
ไม่ก็ถอดถุงเท้าสิ ถุงเท้าก็ทิ้งไปถ้าไม่เอาอ่ะ
เนี่ยเอาแค่ ดึงแรงมาก ฟันมันแหลมมาก
อ่ะ เรามาตรงนี้หรือเปล่า
นี่แหละ
เราต้องมาตรงนี้ ยังไงอ่ะ
ได้ข่าวว่าปลาช่อนอเมซอนกัดคนแต่นั่นน่ะ ลูกนั้น
อ๋อเอาไปยืนดู
เนี่ยไม่มีฉลาม
อ๋อฉลามมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้
거북이 언니 엄마 이거 엄청
แอซอนมา
엄마 나 여기 같은데 학교 1 피크.
นี่นะ เดี๋ยวร่วง
커피 바빠 커피. 아니야
อันไหน
เนี่ยมันเลื่อน
อ๋อ อันนี้เลื่อน
뭐가?
ก็บันไดเลื่อนไงมันก็ต้องเลื่อนสิ
แต่ของ ยังไง
ปลาน้ำจืดยังไงอ่ะ 이거 바다 생선 아닌
เนี่ยมันดูโทรศัพท์อยู่อ่ะมันตาแดง วิดีโอ กล้องสวยอ่ะ
พวกเราอยู่ที่นี่น่าจะประมาณสัก2ชั่วโมงนิดๆนะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้าน
살 거야, 귤. 이거 맛있지, 근데. 응, 맛있어. 나 또 귤 살 거야, 귤. 아니, 한국말. 아, 그래? 응. 맛있어, 엄청.
อ่าที่ยาซอนกินคราวที่แล้วเหรอ
안에 젤리 까지 들어. 맛있어, 엄청. 진짜 오렌지 같아.
진짜
언니 사봐. 나 안 사? 있어.
내
있으면 두 개 정 도 많이 있으면 사줄까?
하 고
나 돈 엄청. 나 지 갑도
เอาจิกับไม่ได้เอากระเป๋ามา
팝, 토,
ข้างหลังรถมาเยซอนเดินฝั่งนี้แล้ว โอ้ยนายคาดร่วง
어? 어? 아.
ถือดีๆของน้องร่วง
엄마 어딨어?
มาไม่แล้วชุกแก
응.
เดี๋ยวกี่
저기.
วีโรตา 땡겨.
자꾸 위로 타는 거 아니야?
เอาใส่ ถุง
이렇게 해갖고 이렇게.